มาพี่น้องมา กินหมากม่วง มา
โอ้ อาชี
เป็นไง
โอ้
หืม
ผาดแขว
แม่ไปปอกเปลือก ก็ เจ้าบ่กินนี่เจ้าก็เอารสดีมาจ้ำ
มันผาดแขว
กินลูก จ้ำ กิน สุดแม่น กินลูก
สิถากมาตันนั่นเลยบ่ ถากของเลยบ่ หรือจังใด ซื้อเองครับ ซื้อเอง ซื้อเอง รถบ่มีคนแก่มา
จ้ำเอื้อยเด้ แม่ ให้จ้ำเอื้อยมึงอะ
น่าจะพออยู่นะ พอ เพราะว่าบล็อกมันเหลือหลายอยู่บ่
ย่างปลามีดไปปอกเปลือกออก
เดี๋ยว น้องคิดไล่ให้ที่ร้านก่อนเดี๋ยวเขาสิส่งให้เจ้าเด้อ เออนั่นแหละ คิดไล่ก่อน
กินกิน
บ่พอสำหรับ เครื่องที่บก อันนั้นมันมีคานกลางมันได้เป็น
จำจำ
เออในบินนั่นแหละในบินนั่นแหละอันบ่พอก็นำเส้นสองเส้นให้เขาไปลากเอามาก็ได้ดอก บ่ใส่มันมีคานตัดมันแหละไม่แข็งแห้งละเอาแต่คานน่ะ มีเท้าก่อขึ้นมาแล้วเขาก็เทพื้นลวดบาทเดียวเลย เอาดินปั๊บดิน
ฮะ
เออ
เอานี่ อืม เด่น จำจำ
บ้านน้องเป็ดอีกแล้ว
เอา
บ้านน้องเป็ดอีกแล้ว
เอา
ว้าหากินนี่เฮ้ย
เออ
แต่แซ่บแท้นี่ แต่แซ่บแท้นี่ เจียวก็เจียวแล้วอยู่
เฮ็ดเพื่อนต่อบ่ หึ แล้วเจ้าแล้วบ่ได้เฮ็ดเผ็ด เล็กน้อยกินน้ำก็แล้วบ่เฮ็ดเผ็ด ฮะ ลูกเจ้าผู้กินเอากินเอาก็เบิ่งดีกว่า โอ้ย กูเห็นผมมึงแล้วกูคิดอันพ่อแต่เนี่ยได้ตัดผมได้เดี๋ยวนี้ตืดถ่ายไทยสิเบิด
ก็หวานหวานนะ
บ่
เนาะลุง
บ่
มาพี่น้อง
มันจะไปเอาผู้ใหม่เหรอ เปลี่ยนบ่ได้หรอก เปลี่ยนคนใหม่ง่ายกว่าน่าเลย เปลี่ยนคนใหม่ง่ายกว่า
ต่อไปมาหวานจ้ะ
ฮะ
คนใหม่ต่อไปหวาน เหมือนเอากันที่แรกหวานหวาน มาต่อไปอีกเป็น
เอาเพื่อที่จักนำเจ้า
ปากปลาแดก เพื่อเก่ามาพี่น้อง
เอาเจ้าก็คบเฮิงๆเลย ก่อนสิเอาก็
มันบอก
อย่าเผาเอาเขา
เฮ้ยเจ้าเห็ดคือเห็นแบบนี้มันบ่แซ่บแล้ว
เอาเห็ดแบบไรเอา
โอ้
เอานี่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 
ตัวนี้แล้วสิบ่พาย บ่พายเจ็บท้อง
คบเฮิงๆคบ5 ปีไปยังเอา จังนอนนำเขา5 ปี อดได้บ่
เอาคือบ่10 ปีซะ ไว้โพด5 ปีเนาะ
ไปหาสู่กันซื่อๆ เฒ่าพอดีมึง เพื่อสิได้เซิงเขา <laughs> ยังหัวจะดอก10 ปีน่ะ บักเมฆเป็นหนุ่มพอดี นี่นี่ กินหยังก็กินนำกินหยังก็กินนำ บ่มี <laughs> คลิปใดสิบ่แล่นเข้ามาในกล้องนี่ มีดอก เลี้ยงบ่ได้ สิเข้าบดก็บ่เข้าเนาะ ยังกัดจงมาอยู่ มะม่วงเฮาหาก็ออกดอก นี่มะม่วงทานหมอเป็นไวพี่น้อง โอ้เจ้าก็หิวสมนะเฮ้ยเนาะ อ่าน กิน จ้ำ
แซ่บ
มันบ่เผ็ดเนาะ นะลูกนะ จ้ำจ้ำ กิน กินเบิดสี่คนเลยมั้ย โต คือคักถ่ายคลิปนี่
แม่นลงท้องครับ
ส้ม
เข้าโฮงหมอไปแบบเลยพี่น้อง บ่มีไปหยังเลยกับยาติด เข้าโฮงหมอ เข้าโฮงหมอฟังเบิดเลย แซ่บเนาะเพิ่น
หมอนใหม่เด้ มันกรอบเนาะ
ไปกินแต่มาหัวปี
11 แล้วแม่ เออ แป๊บเดียว 11 แล้ว
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย จานเจ็บท้องเห็นไหม